มาดูโหมดซื้อนักเตะแบบกำหนดราคานะครับของเวอร์ชัน 4.1.8 เวอร์ชันนี้ก็ ยังกำหนดราคาไม่ได้กำหนดได้แต่บวกว่าอยากจะได้นักเตะบวกอะไรตรงนี้นะครับ เลือกได้บวก1ถึงบวก8ถ้าอยากได้บวก9บวก10มันจะรวม อยู่ในบวก8เลย พอดีไม่มีบวก9บวก10ให้ทดสอบในตลาดครับ อยากได้บวก9บวก10ก็เลือกบวก8ไป ก่อนที่ใช้งานโหมดนี้ได้นะครับก็จะต้อง เปิดโหมดการใช้งานตรงนี้ก่อน เปิดโหมดซื้อนักเตะนะครับ ถ้าไม่เปิดใช้ไม่ได้เลยทดสอบไม่ได้ ไม่เปิดทดสอบนะครับต้อง เปิดถึงจะเข้าตรงนี้ได้ พอเข้ามานะครับวิธีการซื้อ คือต้องเข้ามาตลาด แล้วก็ ต้องเลือกนักเตะนะครับมาใส่ยอดนิยมตรงนี้ก่อน ถึงจะซื้อได้ถ้าไม่มีนะครับโปรแกรมไม่ซื้อให้ มันจะไม่เหมือนกับระบบเก่าที่แบบว่า กดนักเตะกดค้นหากด ตรงนี้ครับไม่ใช่มันจะเข้ามา ตรงยอดนิยมแล้วกดตัวบนสุดให้ ถ้าเรามี 4 5 ตัว 6 ตัวมีกี่ตัวก็แล้วแต่ครับ มันจะซื้อให้แต่ตัวบนสุดเท่านั้น มันจะไม่ซื้อตัวอื่นเลย ตัวที่2ตัวที่3เนี่ยครับไม่ซื้อจะซื้อให้ตัวบนสุดดังนั้นเราต้องเลือก ตัวที่จะซื้อก่อน นี่นะครับอยากจะซื้อ ตัวนี้ บวก8ไม่จำเป็นต้อง ลงทะเบียนบวก8นะครับลงทะเบียนบวกอะไรก็ได้โปรแกรมไม่สนใจตรงนี้ครับว่าเป็นบวกอะไรสนใจแค่ตรงนี้ ว่าเราอยากจะซื้อบวกอะไร แบบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจะซื้อครับ ต้องมากดตรวจสอบราคาก่อน เลือกกดตรวจสอบราคาแล้วก็ตรวจสอบตรงนี้ครับ ว่า บวกตรงนี้มันเรียงถูกไหมสังเกตไม่มีบวก1มีบวก8ตรงนี้นะครับ ลองเรียงใหม่ เรียงแบบนี้ เห็นไหมครับ มันเรียงถูก แบบนี้ก็ยังเรียงถูก ถ้าเรียงถูกแบบนี้ก็คือโปรแกรมใช้งานได้ ถ้าโปรแกรมมันเรียงแล้วก็ไม่ตรงหรือไม่ขึ้นครับ ให้มาดูตรงนี้ก่อนครับ ลองมาตั้งค่า ภาพดูครับ ว่า เป็นคุณสมบัติกราฟิกต่ำสว่าง4คมชัด4ถ้าตั้งตามนี้ก็น่าจะได้นะครับ พอเราทดสอบนะครับว่า โปรแกรมเนี่ยเรียงให้ถูกแล้ว ก็ปิดตัวทดสอบไปแล้วก็เริ่มซื้อจริง เดี๋ยวลองตัวถูกนะครับเงินมีน้อย อย่างเช่นผมอยากจะได้ ดิมาเรียละกัน ดิมาเรียถูกก็ ไม่มีบวก1ขายปีนี้ถูก เดี๋ยวจะได้ดิมาเรียปีนี้ บวก1ลองให้ดูนะครับบวก1สัก3ตัวพอครบ3ตัวโปรแกรมจะหยุดนะครับ แล้วกดซื้อได้เลย บวก1 3ตัวนะครับ นี่ครับซื้อให้แล้ว1ตัว2ตัว3ตัวแล้วก็โปรแกรมหยุด นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซื้อบวก1จำนวน3ตัวตรงนี้ก็คือว่า ตัว G คือเก็ตนะครับว่าได้มา3ตัวตัว M มิดนี่คือพลาดว่าเราซื้อพลาดกี่ตัวคือมีคนอื่นแย่งซื้อไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ครับบันทึกภาพหน้าจอถ้าเรากดไว้สมมติว่าเราดักบวก8แล้วเราซื้อไม่ทันหรือทันก็แล้วแต่มันจะ save หน้าต่างตรงนี้ครับว่า save ตัวนี้ ว่า นักเตะเนี่ยราคาเท่าไหร่ซื้อได้หรือไม่ได้มันก็จะ save นะครับให้มันเด้งมาว่ามีขายแล้วกันเอาไว้ดูราคาว่าเราได้ตัวนี้มาราคาเท่าไหร่หรือว่าไว้ดูราคาว่าตัวนี้เราพลาด ซื้อพลาดคนอื่นโอนมาราคาเท่าไหร่ เดี๋ยว ลองให้ดูนะครับว่าการ refresh หน้าเนี่ยมันจะไวกว่า เดี๋ยวลองเหมือนกับว่าดิมาเรียตัวหนึ่งมันจะ ไม่มีบวกหนึ่งขาย ตัวนี้เห็นไหมครับดิมาเรียตัวนี้ไม่มีบวกหนึ่งขาย ก็อยากได้มา3ตัวกดไปเลย อ๋อต้อง refresh ก่อนครับคือตอนนี้มัน get มา3ตัวแล้ว refresh แล้วก็ซื้อใหม่ กดใส่ยอดนิยมด้วย กดใส่ยอดนิยมก่อนแล้วก็ กดซื้อเห็นไหมครับว่า พอไม่มี บวกที่เราจะซื้อนะครับ โปรแกรมจะเด้งไปหน้า Manager แล้วกลับมา มันจะ refresh ไวกว่าระบบเก่าเห็นไหมครับ ระบบเก่าต้องรอ 20 วิถึงจะมีนักเตะในตลาด ถ้าเครื่องไวนะครับ มันจะไปกลับไวมาก หน้า Manager น่าจะเป็นหน้าที่ ไปไวสุดแล้วครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอบวกหนึ่งอันนี้ผมอัดคลิปอยู่ครับมันเลย ช้านิดนึงปกติจะไวกว่านี้ ก็แบบนี้นะครับถ้าเจอครบ3ตัวมันก็ซื้อ บางคนบอกว่า อย่างนี้ดักบวก8มันก็มีปัญหาเพราะว่า บวก8มันจะตกลงไป สังเกตไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดู มีไหมหนึ่ง พอดีอัดคลิปตอนตี 5คนไม่ค่อยวางขายตลาดเท่าไหร่ ยังไม่มี มีไหมมีแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะซื้อให้ ถ้ามีบวก1ขายอีกครับมันก็จะซื้อต่อเลย ซื้อต่อเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมลองซื้อเงินก็จะหมดเลย ซื้อบวก 2แล้วกัน เอา ตามงบ มันก็จะซื้อบวก2นี่เห็นไหมครับ1ตัว อ๋อมันครบ3แล้วเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นบวก1ได้บวก1มา2ตัวแล้วความจริงครับ ต้องกด reset ก่อนที่จะเปลี่ยนค่าตรงนี้ให้กด reset ก่อนให้ get mid ตรงนี้ให้เป็น0ให้หมดก่อน ถึงจะซื้อได้อย่างเงี้ยมันจะซื้อมา3ตัวแต่เงินผมไม่พอ มันก็ จะได้2ตัวลอง3ตัวก็ได้จะให้ดูว่า เนี่ยครับ1ตัว2ตัวตัวที่3เงินไม่พอ มันก็จะดักตัวต่ำสุด เห็นไหมครับเงินไม่พอมันก็ ไปเรื่อยๆจน เงินพอตัวที่3แล้วก็หยุด เดี๋ยวลองมาดูบวก8กันนะครับ ถ้าดักบวก8แบบนี้ นะครับมา1ตัวกด reset ด้วยนะครับอย่าลืมกด reset ทุกครั้ง พอ ดักบวก8ตัวนี้ที่เห็นอยู่ นี้นะครับตัวนี้สังเกตว่ามีบวก8ขาย แล้วก็เราก็ต้อง ลบ ยอดนิยมตัวอื่นไป สังเกตนะครับบางตัวเนี่ยถ้ามันเต็มมีบวก1อีก3ตัวเนี่ยบวก8จะตกลงข้างล่าง แล้วก็ โปรแกรมนะครับมันจะมองไม่เห็นบวก8แต่ตัวนี้โปรแกรมตัวนี้มันจะ เรียงบวก8ให้ข้างบนด้วย นะครับ เรียงบวก8ขึ้นข้างบนก่อน แล้วก็ซื้อ เนี่ยครับมันจะเรียง แต่เงินไม่พอมันก็เลยเด้งไปเด้งมา แบบนี้ นะครับเรียงขึ้นข้างบนกรณีบวก8ตกลงไปข้างล่าง นี่นะครับ มาดูฟังก์ชันกันว่ามีอะไรบ้าง reset นะครับก็คือ เวลาที่ก่อนเราซื้อแล้วกด reset ก่อน ไม่งั้นก็คือโปรแกรมมันจะหยุดนะครับตรวจสอบราคาก็ตรงเมื่อกี้นี้ว่าเรากดตรวจสอบว่าบวกเราตรงไหม ตรงนี้นะครับซื้อเฉพาะแถวที่ซื้อได้ก่อน คือโปรแกรมนะครับเช่นผมอยากจะได้บวก1มาสัก2ตัวอยากจะได้บวก2มาสักตัวหนึ่งแล้วก็อยากได้บวก3อีก1ตัว แล้วก็กดซื้อมันจะซื้อหมดเลยนะครับจะซื้อบวก1มา2ตัวบวก2 1ตัวบวก3 1ตัวเลย เดี๋ยวถ้า มีตัวถูกๆก็จะใส่ให้ดูก่อน แบบนี้นะครับ โปรแกรมก็จะซื้อ บวก1บวก2บวก3มาให้ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือครบแล้วครบแล้วคราวนี้มันจะหาบวก3เรื่อยๆจนกว่าจะเจอ แต่พอดีไม่มีครับถ้ามีครบมันก็หยุด แต่ถ้ามากดตรงนี้ครับ กด ซื้อเฉพาะแถวที่ซื้อได้ก่อนเช่น ผมอยากจะได้บวก5ก็ได้หรือบวก6ก็ได้หรือบวก7ก็ได้ อยากได้มาสักตัวหนึ่ง อยากจะได้บวก7 1ตัวหรืออยากจะได้บวก6 2ตัวหรือจะได้บวก5 4ตัวแบบนี้ มันจะเลือกซื้อแถวหนึ่งก่อนนะครับเช่นมันเจอบวก7ก่อนมันก็จะซื้อบวก7ก่อนเลย โดยไม่สนใจบวก5กับบวก6และรอบต่อไปนะครับ มันก็จะหยุดทันทีถ้าเจอบวก7แต่ถ้า มันเจอบวก5ก่อนมันจะซื้อบวก5อย่างเดียว4ตัวเลยมันจะไม่ยุ่งบวก6บวก7เลยกรณีที่ติ๊กตรงนี้นะครับ ซื้อเฉพาะแถวที่ซื้อได้ก่อน ตรงไม่จำกัดราคาตรงนี้คือ ยังใช้งานไม่ได้นะครับหมดราคา บันทึกหน้าจอที่ซื้อไว้มันจะเป็นแบบนี้ คือ เวลาที่ซื้อได้ครับซื้อนักเตะได้มันจะเซฟภาพหน้าจอไว้ให้หน้าเดสก์ท็อปมาเลย นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นคลิปนี้กดก็จะลิงก์มา ที่คลิปนี้ครับ เดี๋ยวตัวต่อไปจะพัฒนาเรื่อง กำหนดราคาได้นะครับ